เออ เนี่ยมันไม่เห็นกัดลูกปลาวะ ออสออสมึงดู ออสมึงดู
โอ้ย น้ำนูนมาเลย อุ้ย อุ้ยอยู่เลย อุ้ยใหญ่ตัวเนี้ย อุ้ยเฮีย แล้วไม่ส่งสักหน่อยวิทย์ หน่อยวิทย์เลยโอ้โหตัวนี้เป็นโล
มันกระชากเลย
ตัวนี้เป็นโลแน่นอน เฮีย ออกมากันงี้เลย เอา เอา บอกแล้วมึงไม่ได้ส่งสายเลยวิทย์เบาด้วยไม่ซ้ำสักหน่อยวะ โอ้โหเฮียตัวเป็นโลอ่ะ
We showed up, glowed up, hold up, where my aces, where my queens? Bet I'm pulled up, hold up, hold up, empty bottles filled with dreams, coked up models and some fiends. Gelato need my greens, what's my motto, where's my teams? Hit the throttle, hear the screams like, uh. Yeah, it's a race against the clock. Yeah, once I get a taste, then it's impossible to stop. You settle in your place and I'll keep rising to the top. Oh, bitch, I do it for myself, but also do it for my block, uh. Do it for my
อันแน่ไม่ได้เจอกันตั้งนานครับนะ ครับสวัสดีครับสวัสดีนะนักตกปลาคลิปวิดีโอนี้ครับผมเนาะจะพานานามาออกล่า หาปลาช่อนกับหมายลกล้างประมาณนี้ครับนะอันนี้เป็นบ่อปลาสลิดครับ ด้านนี้ก็จะเป็นหมายลกล้างอันนี้จะเป็นบ่อเก็บน้ำครับนะ ก็เป็นปลายฤดูฝนต้นฤดูหนาวครับนะลมหนาวเริ่มโยกแล้วเหมาะกับการล่าปลาช่อนมากครับนะ ส่วนเหยื่อที่ผมน็อตเลือกใช้ในวันนี้ครับเป็นเหยื่อที่ผมน็อตทำขายมากว่าสี่ปีแล้วครับนะกับเหยื่อรุ่นที่ถูกที่สุดของผมครับนะ รุ่นนี้เลยครับ ช่อนน้ำลายหกครับนะเหยื่อที่มีลักษณะพิเศษใต้ท้องเป็นสีดำครับนะเป็นเหยื่อที่ปลากัดไม่ระแวงครับนะสัดส่วนครับลูกหมุนหน้าเบอร์ใหญ่ครับลูกหมุนหลังเบอร์เล็กอย่างดีครับนะ body ผมมีการทำเองกับมือครับ เลือกรอบจุ่มน้ำยางที่ลงตัวครับนะทำให้องศาเบ็ดเปิดง่ายครับมีความนุ่มนวลครับตัวเบ็ดเบอร์หนึ่งครับน้ำหนักหกกรัมครับ ใบสปินหนึ่งใบครับบอกเลยเรียกเราได้ดีและปลากัดได้ไม่ระแวงครับวัดปลาติดง่ายรุ่นนี้และที่สำคัญเลยครับผมขายถูกมากเพียงตัวละห้าสิบบาทเท่านั้นกับช่อนน้ำลายหกครับนะ โอเคแล้วนะ ไปออกล่าตีปลากันดีกว่าครับ กับปลาฤดูฝนต้นฤดูหนาวกับเหยื่อที่ผมเลือกใช้ในวันนี้ช่อนน้ำลายหกครับนะหมายแบบนี้เป็นไงโอ้โหสวยๆครับโอเคครับ ไปลุยกันครับผม อุ้ย อุ้ย เรียบร้อยครับชนอร่อยหกครับนะนะจำก็ไม่จำ จำโอ้โหใหญ่แน่นอนตัวนี้จำ โอ้ย น้ำแดงๆออกมากัดโหดเลย ใสสวยตัวนี้ โอ้โห โคตรใหญ่เลยนะ โอ้โหครับนะนะตัวนี้ โอ้โหตัวนี้แถวบ้านเรียกว่า ไซส์ดัน โลไปเลยครับนะโอ้โหดูท้องยาเลยครับอ้วนครับ กับเหยื่อช่อนน้ำลายหกครับนะเหยื่อที่มีลักษณะพิเศษเห็นไหมครับใต้ท้องมันจะเป็นสีดำครับปลามันจะกัดไม่ระแวงครับนะน้ำแดงๆขุ่นๆแบบนี้ก็เอาครับ และด้วยลักษณะครับตัวเหยื่อที่ผมทำเองครับมีความนุ่มนวลครับทำให้วัดปลาติดง่ายครับแต่ผมจะย้ำหน่อยครับผมรู้ว่าตัวนี้ใหญ่แน่นอนกัดแบบนี้ ก็ กับเหยื่อ ห้าสิบบาท ใช้งานได้จริงครับนะนะช่อนน้ำลายหกครับ เหยื่อลักษณะพิเศษใต้ท้องเป็นสีดำห้าสิบบาทใช้งานได้จริงโอเคครับ ถ่ายภาพนิ่งก่อนครับ เรียบร้อยครับชนอร่อยหกแล้วนะ มีตัวต้องโดน กัดแล้วส่งนิดหน่อย สายสวยไหมเนี่ย สายสวยอยู่ อืม คาบจ้า โอ้ยสายสวยอยู่ ไม่เป็นไรลุงมันคาบจ้า อ๋อโอ้ยสายสวยนี่ครับ โอ้โหไซส์นี้ประมาณหกเจ็ดขีดครับ เหยื่อช่อนน้ำลายหกครับ เหยื่อที่ผมนอตมั่นใจเลยครับ ไอ้นี้สวยมากเลยครับ เหยื่อรุ่นนี้บอกเลยครับไปที่ไหนก็ได้ปลาครับ เพราะเหยื่อครับจะมีลักษณะพิเศษครับที่เป็นใต้ท้องเป็นสีดำครับทำให้ปลากัดไม่ระแวงครับและตัวยางที่นุ่มนวลครับองศาเบ็ดจะเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนะ กับเหยื่อครับ ห้าสิบบาท ใช้งานได้จริงช่อนน้ำลายหกครับสนใจขอให้บอกผมนอตจัดให้โหไซส์นี้สวยเลยโอเคครับถ่ายภาพนิ่งก่อน ขัดแล้วครับ เรียบร้อยครับชนไอหกครับนะ โอ้โห เหลี่ยมไหนสองตัวเลยโอ้โหตัวนี้เล็กหน่อยครับ จะเล็กจะใหญ่ครับผมน็อตบอกเลยครับว่ากัดติดหมดครับ ตัวนี้ประมาณขีดหนึ่งได้ครับนะ กับเหยื่อที่มีลักษณะพิเศษเห็นไหมครับใต้ท้องเป็นสีดำครับทำให้ปลากัดไม่ระแวงครับนะ จะเล็กจะใหญ่กัดติดหมดครับกับเหยื่อ ห้าสิบบาทใช้งานได้จริงครับนะช่อนน้ำลายหกโอเคครับพับนิ่งก่อน
We showed up, glowed up, hold up, where my aces, where my queens? Bet I'm pulled up, pulled up, pulled up, empty bottles filled with dreams, coked up models and some fiends. Gelato need my greens, what's my motto, where's my team? Hit the throttle, hear the screams like, uh. Yeah, it's a race against the clock. Yeah, once I get a taste, then it's impossible to stop. You settle in your place and I'll keep rising to the top. I wish I do it for myself, but also do it for my block, uh.